บน
ซ้ายบน
ก็บนกลางครับบนกลาง
บนกลาง
ซ้ายบน
เออ
เครื่องมีบนกลางบ้านใหญ่แล้วก็ซ้ายบนเฮียอยู่เฮียอยู่
เอ๊ะ อ่า
ผมขวาผมขวา
เครื่องโซนนะขวาล่างล่างกลางแล้วก็กลางแบบ
บ้านใหญ่ไม่ล็อก
ขวาล่างล่างกลางกลางแบบโอเค
ใช่อยู่สามเหลี่ยมตรงกลางล่างเลยอะ
บนก็สามเหลี่ยมพี่ตาล
เขาเดินขึ้นมาแล้วนะเขาเดินเข้ามาแล้วนะ
ซ้าย ซ้ายบนบ้านใหญ่บนกลาง
มาล่างไหนพี่เฉียง
ลายไหน
มาขวาขวา
มาขวาบนเฉียงมาขวาบน
ไอ้ยขวาขวาขวา
ขวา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 
อยู่บ้าน
พี่ลง
ไปเช็คบ้านใหญ่
ใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
พี่ลงพี่ลง
เช็คบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่
พี่วิ่งลงมาแล้วนะ
เฉียงเจอผมนะ อยู่บนกลางอยู่บนกลางอยู่บนกลางอยู่หลังบ้านใหญ่เช็คเช็คเช็คจุดเกิดเราเลย
มีโอกาสเจอผมมีโอกาสเจอผมมีโอกาสเจอ
พวกตรงเนิน
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ
เจอพี่โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยมันแงะจนเจอจริงๆว่ะ
วิ่งลง
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแม่งควรแตะเลยคนหนึ่งมาต่อให้ติดอ้วก
แต่ล่างได้เลยนะผมว่า
นะ
แต่เลยพี่แต่เลย
พี่ตาลเล่นไหนพี่
เล่นขวาเล่นบ้านใหญ่อยู่ ทิ้งนะทิ้ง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 ลงขวาลง
พี่แตะละ หายไล่สัตว์
พี่ตามแบบมันใหญ่เลยพี่พี่ตามแบบมันใหญ่เลยพี่
ขวาไปแล้ว อ่าลงขวาไปแล้วนะ
เห็นกูปะน่ะ
น่าจะไปหาเอาพี่เอกอะ
ไม่เห็นว่ะไม่เห็นว่ะ
อ่าอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง กินอ้วกเหรอหรือทำอะไรวะ
อืม
มันเห็นผมนะมันเห็นผมมันเห็นผม
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแย่ว่ะ ขวากลาง
ปั่นล่างลึกเลยล่างกลางเลย
ขึ้นขวาบนตอนนี้
ผมแอบยาวนะพี่ตา
อ่าได้ พี่ไม่แน่ใจว่าซ้ายล่าง
ทิ้งแล้ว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 เดี๋ยวไปกลางแบบ
กูต้องห้ามโดนเจอเด็ดขาดว่ะแม่งเกมเล่นยากชิบหาย
เอ้ยมาหาผมบ้านใหญ่มาหาผมบ้านใหญ่ เอาอ้วกไว้เฉยลง
ลงไปล่างลงไปล่างลงไปล่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลางแมปกลางแมปพี่เอกน่าจะลงไปล่างสุดเลยกำลังไปเช็ค
หาปัดได้เลยเดี๋ยวว่า
ปั่น หน้าบันเล็ก
ใช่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 เจอพี่บ้านฟ้า
คณานะรอบเนี้ยคณา
ไม่ได้หรอใกล้
เจอพี่บ้านฟ้า
เครื่องน่าจะหายรอ
อย่างพี่
พับบ้านฟ้านะพับบ้านฟ้านะขี่ขึ้นกลางแบบให้
ได้
กลางแบบนั่นแบบ
พี่กลางพี่มากลางแบบมีไม้เปล่าวะ
ไม่เหมือนจะไม่มี
มี
โอ้
ไม่มีพี่
รถแดงอะพี่
โห
มี
ได้รอบบ้านเหรอพี่ต้องมารอบบ้านเหรอตาลไปไหนไม่ได้อ่ะ
มีแต่รถแดง
เล่นเลยพี่ผมมีสปินอยู่
ปั่นขวาล่างให้ปั่นขวาล่าง
ยังไม่พังนะคุณเอกอะ
หาปัดมาก่อนนะมันเครื่องหายติดเครื่องหนึ่ง รอช่วย
อยู่บ้านใหญ่นะตาล
ได้ครับเครื่องเสร็จพี่แท่ง
ไอ้เข้าไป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 
เอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่
พี่โดดเข้าพี่โดดเข้าพี่โดดเข้า
ผมฉีกก่อนช่างหงนนะช่างหงนช่างหงนพี่ช่างหงน
ตาลตามเครื่องให้เสร็จได้ปะ
ได้ครับ
โอ้โหไม่ได้ว่ะไอ้เฮียนิดเดียวไอ้สัตว์กลับไปตาลกลับไปกลับไป ปัดรัดมันเยอะมากอะ
ทืบครับ
ร่างกลางเยอะนะร่างกลางเยอะมากเลย
ต้องเสร็จว่ะพี่ตาเครื่องนั้นอะ
ไม่มันเอาพี่มันเอาพี่
ไล่ตาลไล่ตาลไล่ตาล
ลากออกขวาลากออกขวามีแม็กเทปอยู่กลับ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 
เดี๋ยว กลับ
แขวนกลางแน่เลย
สู้ๆครับสู้ๆครับ
โหเสาระเบิด
ผมจะช่วยไวนะผมจะช่วยไวนะ
อ่า
ไม่ทันนะเว้ยทันปะวะไปเยี่ยไม่ทันเพราะนานาแฝนวะ
เพราะว่ามันเครื่องมัน ขาวๆปะ
วัดใจพี่
ไม่เป็นไรไปเลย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 
เชื่อนิดเดียว
มาบ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ทางจุกเด็กอยู่ทางจุกเด็กอยู่
ได้เลยนะโฟร์ตอนเนี้ยพี่ว่า คืบไม้มันไม่เทรดอยู่แล้วจังหวะเนี้ย
อ่า
มาพี่ขวาโพส
หลังผมมีไม้แผ่นหนึ่งบนกลางมีแผ่นหนึ่ง
ช่วยเลยช่วยเลย
ดึงแล้ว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 
เฮ้ยภาพเป็นเนี่ย
ทำร่างกลางให้
กลับมาเอาพี่เอก ตัดซ้ายตัดซ้ายมา
ต้อง
ลง
มาบ้านใหญ่
จุ่มว่ะต้องจุ่มเลย
ซ้ายใช่ไหม
อยู่บ้านใหญ่อยู่เอ้ยอยู่สายกลางตอนเนี้ย
ไปซ้ายเอ้ยไปเก็บอ้วกแดงมั้ง
บ้านใหญ่จุ่ม
เก็บอกแดงพี่เก็บอกแดงเก็บอกแดง
โพส โพสออกโพส
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นซ้ายบนขึ้นซ้ายบน
โพสออกโพสออกออกขวาเลยออกขวาเลยพี่ออกขวา
โอ้โหพี่ออกพี่วิ่งออกขวาให้นะมันไปไหนไม่ได้ว่ะ
ออกหมดเลยพี่ออกมันไล่พี่ปะ
พี่มาบนกลางพี่มาบนกลางพี่มาบนกลางไล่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 
อยู่บ้านใหญ่แล้วนะอยู่บ้านใหญ่แล้วนะ
อยู่บนกลางอยู่บนกลางอยู่บนกลาง
ไอ้ก็ต้องเอาออกว่ะพี่ตาลผมว่า
ใช่ใช่
วัดใจเลย เอาคอมแมปบนกลางค้าพี่เอก หรือถ้ามีไม้เล่นเล่นมาก่อนเลย ถ้าจะลงคอมแมป
ไม่ได้แล้วว่ะโฟร์น่าจะนอนไม้ว่ะ
ได้พี่สวยแล้ว
ถอยแล้วพี่เครื่องเสร็จ
สวยละสวยละ
ไปกลับไปกลับไปกลับไปอุ้ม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 
ปั่นร่างกลางต่อให้นะ
โอเค
ได้ได้
ผมพับผมก็ล่วงอยู่ดีอ้วกแดงครับผมก็เลย คือแบบ
อ่าฮะเครื่องมีซ้ายบนแล้วก็ตรงพี่เอกบนกลางแล้วก็ตรงพี่ขวากลางออกบนบน
วนยาวเลยดีกว่า
ผมจะล้างนะ
ร่างกลางเยอะนะ
ให้ล้างปะหรือว่าไง
โอเค
ซ้ำ
ล้างล้างล้างล่างเลยเราไปช่วย
ร่างกลางร่างกลางตรงไหนตรงเนินป่ะพี่
ไม่ใช่ล่างลงล่างไปอีกอ่ะ
อันนี้ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่ผมปั่น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่แล้วได้อยู่ซ้ายบนนะ
มันโดนเสาขาวอยู่ปะมันโดนเสาขาวไว้มันไม่โดนใช่ปะเกม
โดนโดน
ไม่โดนไม่โดนเครื่องผมอะ
โอเค
พี่ปั่นไหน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 
ปั่นขวา
ขวากับอะไร
ขวากับล่าง
ขวากับร่างกลาง
ขวากับล่างขวากับล่าง
อ่ะผมรอผีไปหาผมยังไม่ล้างนะ
อ่า
อ่า
คือถ้าเขาไม่ไปเครื่องก็เยอะไง
ไปหาตาไปหาตาระวังนะ
มา
อยู่พยายามหน้าแมนละ
ได้ผมมีไม้ผมมีไม้
ไป
ลงเลยผมลงเลย
จริงๆกูวิ่งไปเลยก็ได้
โค้ชช่วยได้นะสุดเลยมาสุดเลย
โอ้โหเยอะกูล้าง
น่าจะกลับ
กลับแต่ช่วยได้แต่ช่วยได้แต่ช่วยได้พี่ว่าช่วยได้ช่วยทัน
อยู่บ้านใหญ่อยู่
อยู่ขวามือโฟสอยู่ขวามือแล้ว
ผมจะเป็นเทรดอะไรอย่างเงี้ย
รอบพี่มีไม้อยู่
ให้ผมปล่อยไปให้ผมปล่อยไปให้ผมปล่อยไปให้ผมปล่อยตายปะถ้าผมเชื่อผมจะเทรด
ตัวเทยังไงก็ต้องเอาลงมาเล่น
ทำตัวไอ้เหี้ย
เกมขวาบนเกม
ตามไปกำลังไปออกซ้ายได้นะพี่
ไหว
สวย
เดี๋ยว
ไปไหนไม่ได้ว่ะโดนบล็อก
อะไรพี่เลย อุ้มอุ้มอุ้มโอ้โห
ขาวๆปะตรงนั้น
ขาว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 
น่าจะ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 
ไงพี่เอกเล่นซ้ายเลยพี่
พี่มาซ้ายพี่มาซ้ายพี่มาซ้าย
ดึงให้ดึงให้
เกมใจเย็น
เล่นได้นะซ้ายพี่เล่นได้นะ
มันโซนๆอยู่อ่ะ
ไม่โซนไม่โซนไล่พี่ยาว
ถัง
โอเค
โอเค
มารอบยาวด้วยสบาย จะบีบเข้าคอมแมป เอาแดงพี่น่าจะอ้วกแดงปะ
ไปโอ๊ตแดงไปโอ๊ตแดงไปโอ๊ตแดง
โอเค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 
พี่ต้องกลับไปเล่นพี่ต้องกลับไปเล่นที่เดิม
อาจจะทิ้งพี่เอกว่ะ ได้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 
ลองทิ้งนะลองทิ้งนะพี่
จริงป่ะพี่
ไม่รู้ มาเหมือนเดินไล่สายมาเดินไล่สายมาไปไล่ขวาไปไล่ขวาไปไล่ขวาอยู่หน้าบ้านใหญ่
ผมจะจุ่ม
วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง
ไปขวาไปขวา
เฮ้ยลง
วิ่งลง
โอเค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 
ให้หมดเลยลงให้หมดเลย
อยู่หน้าบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่เดินไปขวาบนเดินไปขวาบนเดินไปขวาบน
อ่ะมันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบนละ
เห็นรอยบึ้มบั้มเลย
พี่เอกล้างได้นะล่างนะพี่
โอเค
ได้พี่ล้างบ้านใหญ่
มันอยู่ขวาบนตอนเนี้ย
เดินตาม รอยมาเดินตามรอยมาขวาล่าง
พี่ไปล้างที่เดิมดีกว่าบ่อโฟสดีกว่ามันเดินลึกหน่อย
ได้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 
ขวาเงียบนะตามอยู่ขวาบนอยู่ตรงเครื่องเลย
เครื่อง
ล้ออ้วกแดงไปหมด
เกาให้ผมดูอยู่ อยู่บ้านใหญ่อยู่แถวบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่อยู่หน้าบ้านใหญ่เดินไปซ้ายบนเดินไปซ้ายบน
กูไปรอซ้ายล่างเลยดีกว่าไกล
เดินไปหลังบ้านใหญ่นะเดินไปหลังบ้านใหญ่แล้ว
ๆดูตำแหน่งพี่เอก
เครื่องอยู่ไหนบ้างนะเหลือซ้ายกลาง
ซ้ายซ้ายซ้ายกลางแล้วก็หลังบ้านใหญ่เลยครับ
ซ้ายกลางเกือบซ้ายบนอ่ะ หลังบ้านใหญ่แล้ว
แล้วก็ขวาพี่
แล้วก็ขวาบน
ก็ขวาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
โอ
ใช่
ปั่นขวาปั่นได้พี่ขวามาเยอะ
เค
แต่ตอนนี้ต้องรออ้วกแดงเดียวอะ ถ้าอ้วกแดงหมดก็น่าจะ จีจี
อยู่ขวาบนอยู่ขวา เอ๊ะเหมือนจะเอาลงลงเอ้ยอยู่ลงมาผมขวาล่างลงมาผมขวาล่างไม่ตัดกลางแมปตัดกลางแมปไปซ้าย
ตัดมารถแดงรถแดงมันเหมือนมันจะมาเก็บไอ้นี่นะเก็บอ้วนนะ พี่มันมาสุดมาสุดมาสุดตอนนี้ เก็บอ้วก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 เก็บ
เหี้ยเจอด้วย
โอเค
อ้วกเก็บอ้วกเก็บอ้วกเก็บอ้วก
กู
เจอใช่ปะ
ตัดเอ้ย
เอาเครื่องแล้วนะ
เจ็บเหรอ
พี่ลงมาล่างสุดนะพี่ลงมา
เก็บ
ได้
ล่างสุดอะ
ได้เก็บได้
พี่ได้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 
ทิ้งมาพี่
จุ่มน่าจะทันนะ
ลองทิ้งนะลองทิ้งนะพี่ดูก่อนดูก่อน เหมือนทิ้งพี่โฟสทิ้ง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 
อย่างนี้กูต้องขึ้น
ทิ้งเหรองั้น
มาบ้านเล็กมันมาบ้านเล็ก
ไปบนละ
พี่ไหลลงละ
มันมาบ้านเล็ก
โอเคโอเคโอเค เอา
มันเอาผมบ้านเล็กไม่มีไม้
อย่างนี้เล่นอย่างนี้จุ่มได้พี่ตาล
ปั่นดีกว่าเออปั่น
ไม่มานะบ้านเล็ก
โอเคโอเค
แต่มีไลท์อยู่
ซ้ายล่างสุดแม้เทพมีนะเกม
เดี๋ยวพี่ไปไม่ทันไปไม่ทัน
พี่ลงเว้ยพี่ล้างล่างสุดนะเว้ย
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งแล้วขวาบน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 
เฮ้ย มามามามึงขึ้นบนไปเลยโฟสขึ้นบนไปเลย
โอเคพี่โอเค
ผมรอทำให้ผมรอทำให้
ล้าง
พวกแดงมันหมดยังวะ
ยังไม่หมดพี่ยังไม่หมดมันเก็บมา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาหาพี่ตาลหาพี่ตาลปะ น่าจะพี่ตาลร่วง เกมไปรอปั่นซ้ายก็ได้เกม
อ่าได้ได้ได้
พี่มาซ้ายแล้วพี่มาซ้ายให้แล้วพี่มาซ้ายให้
โอเคโอเคเครื่องไม่ติดอ้วใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
โอเคโอเคงั้นให้พี่เอกปั่นก็ได้
โอเคโอเค
กูปั่นบนรอ
ผมรอให้ผมรอให้
โอเคโอเค
รอดึงให้
ถ้าเจอพี่ดีมากเลยเว้ยถ้าพี่ตายก็ตายคนเดียวไม่เจอโฟ
เออ
ไม่เอาจริงรอ
สอะดี
แต่มันจะเอาคนอื่นแล้วพี่ เฮ้ยแต่ได้โฟสก็ไมู่แย่พี่ได้โฟสก็ไม่แย่
ประต ไหนวะเนี่ย
กูร่วงเลย บนก่อน
เครื่องพี่เสร็จเครื่อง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 เสร็จ
ประตูซ้ายล่างประตูซ้ายล่างบานหนึ่ง ซ้ายล่างบานหนึ่ง
ได้
เปิดเลยเกมรอเปิดเลย
กำลังไปกำลังไป
แขวนว่ะอุ้ย
ผมว่ามันจะล่าผมว่ามันจะล่า
เอาคนต้อง <laughs> คนไม่เจ็บสองคนอ่ะ ล้างแล้วแอบได้ปะทันไม่ทัน
ผมเนี่ยเออผม มันไปไหนพี่เบิร์ด
เดินไปซ้ายเดินไปซ้ายลงลายซ้ายไปเกม
เอาผมเข้าตู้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 ล่างกลางเข้า
เจอพี่เอกไหมน่ะ พี่เอกช่วยเลยนะพี่ถ้ามัน
ไม่
ตู้ล่างกลาง
ถ้าเกิด
พี่ต้องลากมาขวา
โอเคโอเค
มาไล่ปะ
ไล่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 
ไล่เกมเปิดเลยเกมเปิดเลยเปิดเลย
ได้ได้ได้
จะเอาพี่เอกตาย
เปิดออก6 เฟสก็ได้นะเว้ย
ใช่ใช่จะออก
ถ้าจะออก
มาบ้านฟ้าพี่มาบ้านฟ้าพี่มาบ้านฟ้า เกมอยู่ไหนเกมเปิดไหนเกมเปิดไหน
อยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างพี่ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เปิดซ้ายล่างพี่รอซ้ายล่างต่อ
โอเคโอเคโอเค เจอพี่บ้านฟ้านะเจอพี่บ้านฟ้า
ขวาขวา
เดี๋ยวพี่ตายตายตายขวา
ได้ได้
เก็บโอ๊ตแดงเก็บโอ๊ตแดงเก็บโอ๊ตแดง
โค้ดปล่อยตายเลยโค้ด ปล่อยตายเลยวัดพี่เอกโดนพ่อ
พี่วิ่งยาวมาช่วยโฟร์ว่ะ
เฮ้ยมันมาซ้ายล่างมันมา
พี่ช่วยได้ปะผม
เออพอพี่
ซ้ายล่างเฮ้ยไม่มันอยู่กลางแมปพี่มันอยู่กลางแมปมาซ้ายล่างมาซ้ายล่างเกม
นี่ไม่ได้ พี่ต้องวัดพี่ต้องวัดพี่ต้องวัดใจช่วยอ่ะ
อุ้ยเชี่ย เสียงมาซ้ายล่างนะ
กำลังกลับไปนะครับเฮ้ยมาซ้ายล่าง
กลับแน่กลับแน่กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับ ไปแล้วพี่
โฟร์เราคนละมุมแค่นั้นแหละง่ายดี
อย่างงี้ พี่เดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวผมอยู่บนไว้ก็ได้
ได้
ผมอยู่บนไว้พี่ลง
อ่ะพี่ลง
ต้องรอคนอีกคน
พี่ขวายาวเลยโฟร์พี่ขวายาวเลยถ้าเขาไล่พี่โฟร์วิ่งลงแค่นั้น
โอเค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 พี่
ล้างเลย
อะไรพี่โฟร์ไล่พี่วิ่งลงเลย
โอเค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 
สวยสวย
นะครับ
เข้าตู้ได้ครับ โอ้ยอยู่ไหนจ้า
นะครับ
ทัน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 นะวิ่งยาวเลยทันทันทัน
กลางกลางกลาง
เขาเพิ่งเดินกลับไปอ่ะเพิ่งเดินกลับไปยังไม่ถึงหน้าบ้านใหญ่เลย
ทันสบายสบาย
เจ็ดเจ็ด รอดแล้ว
มา
ห้าเฟส
ถือว่ารอบแรกไม่เป็นไร
แล้วแต่แล้วแต่เหอะ
เหมือนจะซ้ายบนนะครับซ้าย
สายบนปะ
ปะ
บน
ซ้ายบน
ตรงกลางตรงกลาง เกดูความโหดความมันความฮา
ซ้ายบน เฮ้ย
เครื่องโซนเหมือนเดิมครับพี่
พี่แชร์จอดิ
อุ้ยไม่ซ้ายกลาง
เปิด
เฮ้ยเหี้ยถึงเลย
แล้วก็ ล่างกลางแล้วก็ล่าง
มา
บนกลาง มีบ้านใหญ่เครื่องหนึ่งนะโอ้โหบนแทบไม่มีเครื่องเลยวะ
ผมออกให้พี่
ลงขวามีไม้วัวรอบนี้
ยัง
ไม่เห็นกูเฉย
ไม่เห็นบน
ไม่เห็นมันแงะซ้ายบนอยู่ซ้ายบนอยู่
ไม่เห็นกูเฉยไอ้
งานซ้ายบนใช่ปะลงขวาแล้วลงขวาแล้ว
เครื่องโซนล่างกลางนะสามเครื่อง
เหี้ยกูนั่งหลังเครื่องไม่เห็นกูเฉย
โอเคน่าจะขวาบนขวาบน
พี่อยู่ไหนวะ
ไปขวาไปขวาเดินไปขวา
อยู่ซ้ายบน
โอเค
พี่วิ่งลงลายสายมาเลยนะ
โค้ดขวาบน
ได้ได้พี่
อยู่ขวาบนตอนนี้
มึงหันหลังให้มันทำไม
เสียงมาขวาบนเสียงมาจากมาขวาบน เช็คขวาบนความแบบเช็คขวาบนความแบบอาจเจอผมอาจเจอผมอาจเจอผม
ผมจะพยายามปิด
เล่นตัวอะไรได้บ้างเนิร์ดยูวิลี่เดอะไบตัว TAS เล่นได้เลยลิงลินได้
เจอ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 พี่เจอเจอ
โอเคโอเคโอเค
หมดเลยครับ
เจอขวาบนเจอขวาบน
ไปพี่ปั่นสายล่างไม่มีอ้วกไม่ได้อ้วกว่ะ
เฮ้ย
สุดจัดสุดจัด
โค้ดจุ่มได้จุ่มได้
ไม่
ละไม้รอบคนลิเกเลยเฮีย
วละไก่
เกมเล่นขวาเลยนะ
ได้พี่ได้
วละไก่
โค้ดมีเครื่องเราแล้วก็เครื่องกลางแบบแล้วก็ใกล้ๆ
บอกน่าจะทิ้งน่าจะทิ้งน่าจะทิ้ง
แล้วก็ซ้ายล่าง
ทิ้งนะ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 
โอเคโอเค
แผนพวกมึงยังไงกัน
เดี๋ยวลงไปปั่นเครื่องให้
เกมหาปั่นเลยเกมหาปั่นเลยมีบ้านใหญ่ไม่ล็อกบ้านใหญ่ไม่ล็อก
เออมาแล้วมาแล้ว
อ้วกกลางแบบพี่กำลังมาเช็ค
มันไหนไม่ล็อกใช่ปะ
ใช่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 
ซ้ายกลาง
ได้
กูเสี่ยงเจออยู่อะ
พี่ออกจากเครื่องล่างมานะ
ไม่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 อยู่สายกลางอยู่สายกลาง
เช็คซ้ายล่างเช็คซ้ายล่างพี่
ไปเช็คสายล่างใช่ใช่
ผมปั่นบ้านใหญ่นะพี่ตาระวังนะ
ปั่น
เดินมาสายล่างเดินมาสายล่างมา
ไอ้เกมพี่ขอปั่นมันใหญ่เองปั่น
ดูเครื่องสายล่าง
ได้ได้
กลางแมวได้ปะเนี่ยมันอ้วกทิ้งไว้อะ
ได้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  ไม่มาพี่
มันมากลางแมปมาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ผมเปิดให้ผมเปิดให้
เอาอ้วกไว้ป่ะ
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ซ้ายล่าง
โอเคโอเค
โอ๊กบ้านใหญ่โอ๊กบ้านใหญ่ ทางประตูบ้านใหญ่
ทางจุกเด็กอยู่ เอาเกมมาเกมบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไล่ผม มารอบบ้านใหญ่พับแล้วนะ
ได้ได้ได้
อันหนึ่ง
แต่ผมปั่นล่างให้ก็ได้พี่เอกผมมีพวกมองไม้
ตามบ้านใหญ่ไล่บ้านใหญ่
มึง มึงต้องแตะมึงต้องเจ็บอ้วกได้แค่สองคนนะเนี่ย
มาไม้อ่ะพี่ออก
ใช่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 อะกูคนเดียวกูมีมองไม้
เพราะว่า
มันจะเอาผมล้มพี่
อะมา
มึง
มันจะเอาผมล้ม
ต้องเผื่อคนหนึ่งเป็นคนช่วยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ลอยพี่รอ พี่ฟรีอยู่บนอะ
มีไม้ป่ะพี่หลังบ้านใหญ่
มึงต้องมีคนหนึ่งเจ็บ
ไม่เห็นเลยครับเอ้ยมีซ้ายบนมั้ยมีซ้ายบนมี
ไปพี่ปั่นขวาพี่ปั่นขวากลางพี่ปั่นขวากลาง
ใครมาซ้ายบนมาซ้ายบนมาซ้ายบน
ได้พี่ได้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 
อันสุดท้ายละน่าจะแตกแผ่นนี้ละ
เกมถ้ามาข้างบ้านได้มีนะ โอ้โหนี่บนก็โซน
ได้ครับวินวอล์กได้วินวอล์กได้วินวอล์กด่านด่านอ้วก วินวอล์กก็ได้วินวอล์กก็ได้
โอ้ต้องเอาเครื่องแรกที่เราจุ่มอะออกให้ได้เว้ย
ตอนนี้จะ ได้ได้แต่ยังไม่มี timing ว่ะพี่ขอเครื่องนี้ก่อน
อ่า
ขอเครื่องนี้ก่อน
ต้องถึงครับจังหวะเกมทีหลัง
แขวน
ลินได้ครับลินได้ลินได้
เดี๋ยวดูให้หลังบ้านใหญ่
แขวน
เอ้ยไม่
ลินได้
บอกแขวนบอกแขวนบอกแขวนบอก
เบสป่ะน่ะ
เอาไปไหนวะน่ะไม่เบสพี่ไม่เบสไม่มันเบสบ้านเล็กไม่เหรอเอ้ยโอ้โหเสาในนี้
หลุดปะ อ๋อ โอเคโอเคพี่รอช่วย
เสาขาวเครื่องกู
ไปกลางแมปครับไปกลางแมป
ผมต้องลงไม้วัวพี่ตัวนี้ไม่มีไม้ละ
ได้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 เดี๋ยวช่วยแบบเผื่อจังหวะวิ่ง
มันอยู่สายบนมันอยู่สายบนเช็คเช็คเช็คคอมแมปสายบนพี่ตอนนี้ อ้วกอ้วกอ้วก กลับมากลับมา
เดี๋ยวขอเครื่องพิเศษก่อนได้ป่ะค่อยช่วยอ่ะ
ได้ได้ได้ครับ
เพราะพี่ปั่นขวากลาง
ได้พี่ได้
เปิร์จำกัดครับเปิร์จำกัด
อยู่หน้าบ้านใหญ่ ผีอยู่หน้าบ้านใหญ่เลย เดินวนเดินวน
โอ้ฝนตกผมก็ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
เดินเข้ามาเดินกลับเข้ามากลับเข้ามา
เครื่องโซนไหนพี่ตาตอนนี้
เครื่อง โหซ้ายบนก็โซนหมดเลย
อยู่ไหนวะ กลับมาโซน
ได้นะช่วยได้นะช่วยได้นะตอนเนี้ย
มันเฝ้าอยู่พี่
ตอนนี้ยังไม่ได้พี่ยังเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ได้พี่ตอนนี้สวยจัดสวยจัดลงบ้านผมลงบ้านเล็กนะ
ลงขวาลงขวาลง
ลงขวาเลยลงขวาเร็วยาวเลย
เออ
มาแล้วมาแล้ว
อ้วกแดงอ้วกแดงอยู่ขวาบนนะ
ว่ะเหมือนมันบั๊กเลยว่ะ
โอเคโอเค
เอ้ยตามสุดตามสุดเกม
น่าซ้ำน่าซ้ำเล่นได้มีไลฟ์มีไลฟ์ด้วย เหมือนเอาพี่นะพี่ดันเอาพี่เอาพี่เอาพี่
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
แต่โซนบนเหรอ
พี่ลงบ้านเล็กได้มันหลอกอยู่กับที่
โอเคผม
<laughs> มันหลอกกูลงไป
ปั่นกลางแมปนะถ้างั้นนะไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
สายกลางดีกว่า
พี่มาปั่นซ้ายบนสุดให้นะโอ้ยอ้วกติดอ้วกว่ะ
ผมปั่นสายกลางกลางแมปมีไม้นะ
ไอ้ยผีมากูร่างกลางว่ะผีมากูร่างกลาง
เอ้ยไปล่างปะไปล่างไปเก็บอ้วกปะ
โอ้โห
มาผมมาผม
ไอสัตว์สามเครื่อง จริงกลางแมปบ้านใหญ่และซ้ายบนเนี่ย
ใช่ติดเลยพี่ติดกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่ต้ องจุ่มผมเอาออก
ปั่นสายกลางอยู่
เป็นยังไง
ให้พี่ไปจุ่มด้วยไหมหรือว่าไม่ต้องเครื่องนั้นอะ
ไม่พี่ปั่นเครื่องอื่นเลยพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่มันไม่ได้เดี๋ยวพี่รออยู่ซ้ายบนสุดมัน
ผมน่าจะล้มซ้ายกลางว่ะผมน่าจะล้มซ้ายกลางว่ะ
ซ้ายบนสุดมันไอ้นี่อยู่
ไอ้รอบตรงนั้นใช่ไหม
มันติดอ้วก ปั่นซ้ายบนสุดซ้ายบนสุด
ล้มว่ะ
ขวาบนขวาบนมีเครื่องป่าวะ
เอ้ยเกมลงขวาไปปะที่ปั่น
ได้
ขวา
เข้าทันเหรอวะบ้านฟ้าเกมไม่ชัวร์กูยังไม่ได้ฉีก
มัน
แขวนไหนแขวนไหน
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
แขวนบนพี่บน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 ล่างไปบนล่างไปบน
พี่เอกพี่เอก
รอดึงให้
แขวนบ้านใหญ่ไปนะ
พี่เอกต้องออกนะ
เดี๋ยวรอดึงให้
น่าจะบ้านใหญ่น่าจะแขวนแขวนบ้านใหญ่
ออกบ้านใหญ่ผมออก ผมบอก
เบสวะไม่เบสไม่เบสเสาข้างใน
ไม่มาเบียดอยู่บ้านเล็ก
โอ้
เสาเครื่องไหนวะ
ดึงไม่ได้นะ
โอเค
เหมือนเดินมาสายบนนะ
ใช่ใช่ใช่ไปเช็คสายบน
โอเคผมช่วยผมช่วยฮะ
ปั่นกลางให้ปั่นกลางแบบ
คืบเครื่องสายบน
โค้ดลงเลยเนาะ
โอเคพี่
มีไม้หมู
ผมต้องบล็อกพี่ใช่ไหมไป
โอ้โหมันเหมือนตอนเนี้ยมันเหมือนช่วยแล้วมันบั๊กเลยว่ะพี่ที่พี่
ไม่วัว
เจอจะ
ติดเสาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อะไล่มาไล่มาไล่มาตัวใครตัวมันนะพี่ตาล
อ่า
ผมฉีกให้ผมฉีกให้
เอ้ยไปกลางแมปไปกลางแมปไปกลางแมป
ทิ้ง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 
ผมออกแล้วผมออกแล้วมาบ้านเล็ก
เครื่องบ้านใหญ่ซ้ายบนแล้วตรงไหนอีกวะ
ไล่ผมพี่ ไล่ผมบ้านเล็กไล่ผมบ้านเล็ก
อ่าโอเคโอเค
บ้านใหญ่สายบนกลางแมปเครื่องนึง
มี บ้านใหญ่ซ้ายบนกันไหมขวาบนไม่มีเครื่องอ่ะ
เฮ้ย
ผมจะปั่นบ้านใหญ่
ไล่อยู่บ้านเล็กนะ
อ่าพี่ซ้ำเครื่องเกมฮะ
โอเค
โอเค
พี่ยังไม่แตะนะมันติดอ้วกอ่ะไอตนบนอ่ะ
ได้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 
สวย
ไล่อยู่บ้านเล็กไล่อยู่บ้านเล็ก
เดี๋ยวปั่นสายบนให้อ่ะถ้าปั่นไม่
ตามพี่
ได้แค่ร่างกลางได้แค่ร่างกลางถอยแล้วถอยแล้ว
ได้ โอเค
ไม่ระเบิดนะ ยังไม่เสีย
มันขาดไปแล้วพี่ขาดไปแล้ว
อ๋อขับแล้วโอเค
ใช่ใช่ไปนะพี่ตาลอง
อ่ามากลางแมปมากลางแมป
ไม่
พี่ตาลตอนนี้ครบสี่เครื่องปะที่พี่เห็นอ่ะ สายบนบ้านใหญ่กลางแบบแล้วก็อีกเครื่องอยู่นะพี่ตาล
อ่า อีกเครื่องพี่ไม่เห็นเอ้ยเอาพี่เอาพี่ไม้หมู
ได้ได้
ดึงได้ดึงได้พี่
ไม้หมู
พี่ตาลสะบัดดูเครื่องให้หน่อยพี่
ผมไปเล่นไหนได้บ้างวะขึ้นซ้ายได้ปะ
บ้านฟ้าหมดอย่างไม้อ่ะ
อ๋อล่างกลางล่างกลางกลับไปกลับไปกลับไปกลับ
เล่นไปแล้วพี่เล่นไปแล้ว
ล่างกลางเครื่อง
ไป
เออว่ะเฮียกูปั่นเองดีกว่าร่างกลาง
หนึ่ง
ผมขึ้นซ้ายนะผมขึ้นซ้ายนะไม่ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
เจอพี่ไม่เอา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 เอาเกมเอาเกม
มาเจ้าผมมาเจ้าผมมาเจ้าผมผมมาบ้านใหญ่ผมมาบ้าน
ไปเอาซ้ายไปเอาซ้าย
ฝากซ้ำกลางคนหนึ่งเดี๋ยวกูปั่นสายบนรอฮะ
ใหญ่
พี่ขอซ้ำ
ผมเล่นรอบบ้านใหญ่พี่
เผื่อมันห่วง
ไปสุดไปสุดไปสุดทิ้งบอกนะ
เล่นรอบบ้านใหญ่ไปสุด เล่นรอบบ้านใหญ่ไปสุด
ตรงเครื่องเนี่ยตรงเครื่องที่แรงๆที่กำลังจะติดมีไม้รอบเซฟนะเกมรอบยาวอ่ะ
บนไม่มีเฮียอะไรเลย
กลางแบบมีเลย
กลางแมป
จะเปิดขวาเปิดขวาให้เปิดขวาให้
โอเค กำลังไปกลางแมปกำลังไปกลางแมป
ว่าผมเปิดสายบนให้ผมเปิดสายบนให้ผมเปิดสายบนให้
ไม้หมูไม้นอนนะไม้หมูไม้นอน
อัดอืม
อยู่กลางแมปตอนนั้น
มาออกสายบนได้นะ
เออวิ่งสายบนดีกว่า
ตัวประตูไหนซ้ายบนใช่ปะ
สายบนสายบนสาย
ใช่ใช่
โอเคเล่นเล่นขวาให้เล่นขวาให้
บนสายบน โอเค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 
อ่า ไม้หมูไม้นอนนะ
มาโอเคมาแล้วมาแล้ว
ลงมีสิทธิ์ลงท่อ
ไล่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  ถ้าพี่บอกได้นะ กำลังไปซ้ายบนพี่
โอเคโอเค
มามามา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยโหอาจจะไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เอกออกได้ไหมอะ
สวยแล้ว
ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ได้มาแล้ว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 
เออให้เกมล้มได้
สี่ เฟสสี่เฟส
สวยแล้วสี่เฟส
ตาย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 
ขอให้ได้
สวยละสวยละ ไปฉายพี่วศอ้าว
โอ้เครื่องแม่งโซนแย่เหมือนกันนะเนี่ย
บักเลย
ไอ้เหี้ยตรงกลางบ้านใหญ่สายบนนี่แบบโอ้โหเหี้ยถ้ามันโซนดีๆที่ปั่นไม่ได้แล้วน่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ห้าเครื่องอ่ะพี่เป็นตัว
ซ้ำเลยอะ
ใช่โอ้
W อ่ะ
ผมแม่งปล่อยช่วยง่ายไปจัดว่ะตอนนั้นอะ